ทาน ผัด ปลากระป๋องที่พวกเราว่ามันจะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์หลายเด้อมาเลยครับ เรียกว่าตอนนี้เราก็กักตัวกันมาอยู่ได้สักพักนะครับกับโควิดนะครับเรียกว่าตอนนี้เราก็เริ่มเรียกว่า สบายๆครับทุกคนก็มีสุขภาพที่ดีเลยครับตอนนี้ Moody ก็ยังคิดว่าในเมื่อเราก็ยังอยากจะทานอาหารที่มันอร่อยอร่อยใช่ไหมครับเราก็คิดว่าเออเมนูไหนนะครับที่จะทำให้เรานะครับได้เอ่อเรียกว่าได้ลิ้มรสชาติของความเป็นอาหารไทยนะครับที่เรียกว่าเป็นอาหารที่ระดับโลกครับที่เขายกย่องให้เป็นอาหารสุดยอดของอาหารไทยที่เป็นอาหารที่ว่าโลกยอมรับเลยครับว่าอันดับหนึ่งต้นๆเลยครับที่ใครๆก็รักอาหารไทยนะครับแต่ตอนนี้ Moody นะครับไหนๆก็มีเวลาว่างกับการทำอาหารนะครับแบบครัวออนไลน์ by Moody ใช่ไหมครับครัวออนไลน์ by Moody ก็เลยคิดค้นสูตรใหม่นะครับกับการทำเรียกว่าเป็นเมนูที่ใหม่มาเพื่อให้ แจกสูตรให้เพื่อนๆนะครับเอากลับไปทำได้ครับเขาเรียกเมนูเรียกว่า ผัดพริกเผาปลากระป๋องครับหากรักชอบรายการครัวออนไลน์นะครับเพื่อนๆฝากกด ไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งกิ้งๆครับเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนเพื่อนนะครับอย่าลืมครับว่าครัวออนไลน์รอกำลังใจเพื่อนๆเสมอครับ ว่า ผัดพริกเผาปลากระป๋องครับ รสชาติของพริกเผานะครับรัวๆนัวๆกับปลากระป๋องที่เราคัดสรรมานะครับและวิธีการทำผัด พริกเผาปลากระป๋องนี่ครับก็ไม่ใช่แบบธรรมดาเอาพริกเผาเอาปลากระป๋องไปผัดๆนี่ครับเรามีการใส่ทั้งหอมแดงกระเทียมพริกนะครับรากผักชีตะไคร้นะครับเรียกว่าลงตัวกันระหว่างที่เรียกว่า ผัดพริกเผาปลากระป๋องครับแล้วก็ใส่พริกเผาที่เราคั่วพริกเผาไว้อย่างหอมกลิ่นก็รสชาติก็แซ่บนัวเวอร์แล้วก็มีน้ำมันแดงๆครับผัดคลุกเข้าให้เข้ากับเรียกว่าผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับมันจะทำให้รสชาตินะครับแปลกแตกต่างไปจาก ที่เราเคยทาน พริกผัดพริกเผาอื่นเลยครับลองมาดูสิครับว่าการผัดพริกเผาปลากระป๋องนั้นมันจะทำให้รสชาติการกินของเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่า นุ่มลิ้นนี่ก็นัวๆพอลงไปที่ลิ้นนี่ก็ลิ้นมันจะนุ่มนะครับมันจะโอ้โห รสชาติแซ่บฟินหลายนะครับมันจะทำให้รู้สึกว่าโอ้โห นี่เหรอปลากระป๋องที่เราสามารถนำมาผัดเป็นเมนูพิเศษ พริกเผาปลากระป๋องครับซึ่งเมนูเนี่ย Moody คิดมาใหม่นะครับอยากจะให้มันลงตัวระหว่างที่เรามีปลากระป๋องเยอะๆนะครับจะรู้จะทำอะไรนะครับก็มาทำนะครับ ผัดพริกเผาปลากระป๋องครับรับรองได้ว่าจะฟินจะมันจะโอ้โหเข้มข้นกับการที่เรียกว่าได้กินนะครับผัดพริกเผาปลากระป๋องครับจะรสชาติแซ่บโอ้โห สุดยอดของการที่เราเป็นผัดพริกเผานะครับปลากระป๋องรสชาติแซ่บนัวฟินเวอร์ไงเดี๋ยวลองดูเจเอ็นครับเจเอ็นจะถามดูว่าเตรียมพร้อมกับการทำที่พริกเผาปลากระป๋องผัดพริกเผานั้นมันจะลงตัวพร้อมแค่แค่ไหนนะครับ เจ๊ครับตอนนี้เราจะเรียกว่าจะให้เจ๊เอ็งทำเมนูที่เรียกว่าเมนูใหม่นะครับที่เจ๊เอ็งคิดค้นมานะครับต่อการทำที่เรียกว่าเอาปลากระป๋องนะครับมาทำเรียกว่าเป็นผัดพริกเผาปลากระป๋อง ซึ่งเป็นเมนูที่เจ๊เขาคิดมานะครับว่าเอาปรุงแต่งต่างเอาปลากระป๋องที่เรามีอยู่แต่ตามบ้านนี้ครับมาสามารถให้มาดัดแปลงให้เป็นผัดน้ำพริก
ดูแล้วทำได้นะคะ
เผาปลากระป๋องครับมีทั้งโอ้โหสารพัดเครื่องปรุงที่เรียกว่าเป็นเครื่องเทศนะครับอร่อยมากแล้วก็แบบเปลี่ยนรสชาติจากการที่เรากินปลากระป๋องกันไปเรามาเป็นผัดพริกเผาปลากระป๋องอันนี้เจ๊พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ที่จะเปิดเผยสูตรนี้นะครับ
เปิดสูตรนี้เลยค่ะ
แล้วลุยเลยครับ
ลุยเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาทำเรียกว่าอาหารกับปลากระป๋องกับเป็นเมนูที่เรียกว่าหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อชาติกับป้องกันโควิดนะครับกับการทำเรียกว่า ผัดพริกเผา ปลากระป๋องนะครับ
Okay.
เรียกว่าเหมือนเครื่องแกงที่เรารสชาติที่เป็นสูตรใหม่ที่เจ๊เองชาววังครับคัดสรรมานะครับมาให้กับเพื่อนๆครับนำไปทำทานกันระหว่างช่วงกักตัวนะครับนี่ก็จะมีเครื่องปรุงนะครับจะมีนะครับ หอมแดงนะครับกระเทียมนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับใบมะกรูดนะครับตะไคร้ผักชีนะครับนะครับและแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับมีรากผักชีด้วยนะครับนี่นะครับเราก็จะนำพวกนี้นะครับเข้าทำการกับผสมกับปลากระป๋องนะที่เรามีเนื้อเฉพาะเนื้อปลานะครับแล้วก็น้ำพริกเผานะครับเป็นสูตรลงตัวที่เรียกว่าทำนะครับผัดเผ็ดพริกเผาปลากระป๋องครับเริ่มต้นเลยครับเจ๊งทำอะไรกันครับ ก็คือเปิดไฟนะครับดูกระทะนะครับอ่านะครับเริ่มต้นเลยนะครับนี่นะครับมานะครับ ที่เราก็ตั้งเปิดไฟเตาแก๊สนะครับแล้วก็เอากระทะบนนะครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมนะครับเอ่อทำด้วยการทำการเริ่มต้นที่ นะครับ
Wow.
ใส่
ใส่นะครับที่เราหั่นแล้วนะครับหอมแดงก่อนนะครับหอมแดงลงไปเลยนะครับแล้วก็มาตะไคร้นะครับตะไคร้นะครับ หอมแดงนะครับ ตะไคร้นะครับอ่า ตะไคร้นะครับขัดคลุกเข้าไปเพราะตะไคร้เนี่ยจะทำให้ดับกลิ่นคาวของปลานะครับทำให้อร่อยนะครับ
ก็ พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนนะครับนี่ครับใส่แล้วก็พริกนะครับ พริกพริกเราก็เอามาหั่นนะครับหั่นได้เลยนะครับตำไว้มันก็จะได้แบบอ่าดีกว่าเราใส่ทั้งทั้งทั้งชิ้นไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวรากผักชี
นี่ครับรากผักชีเราก็มาหั่นนะครับรากผักชีมาหั่นนะครับเพื่อจะเอารากผักชีไปใส่ในอ่าเตาที่เราทำการทำผัดน้ำพริกเผาปลากระป๋องนะครับ นี่ครับแล้วก็ผัด คั่วนวลครับทั้งตะไคร้นะครับพริกตำนะครับ อ่าหอมแดงนะครับอ่าผัดให้นัวๆคั่วกันทั้งหมดเลยครับ ครับแล้วก็มีรากผักชีอีกเนี่ยโอ้โหครบสูตรเลยนะครับการทำน้ำแล้วผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับนะครับ ใครเคยทานพริกปลากระป๋องธรรมดาธรรมดาลืมไปเลยนะครับเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับสูตรพริกเผาปลากระป๋องครับในการทำเรียกว่าสุดยอดของเมนูใหม่ที่เจ๊เองชาววังนะครับจัดเสนอให้นะครับเรียกว่าจัดตามออเดอร์คุณขอมาเราจัดให้นะครับจัดนะครับ
แล้วก็ใส่กระป๋อง
จากนั้นเราก็พอเราคั่วดีแล้วเราก็เตรียมใส่นะครับต่อมาคือ เนื้อปลากระป๋องนะครับ
เนื้อปลาค่ะ
นี่ครับเนื้อปลากระป๋องนะครับ เราก็ใส่ปลากระป๋องที่เราอันนี้เราใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะครับนี่ครับจะได้มาสักเอ่อมาสักแปดชิ้นนะครับเนี่ยครับปลาเนื้อปลากระป๋องนะครับ นะครับอ่าสองกระป๋องนี่นะครับเรียกว่าอ่าทานได้นะครับ ห้าหกคนเลยครับเนี่ยครับอ่าตัวนี้เลยครับสองกระป๋องนี่นะครับ นี่ครับเทไปให้หมดเลยนะครับนี่ครับแล้วเราก็ผัดไปเลยนะครับ ผัดไปเลยนะครับ
หอม
หอมมากเลยนะครับแม่กลิ่นหอมปลากระป๋องโชยมาแล้วครับนี่ครับเรียกว่าโอ้โหน่าทานมากเลยนะครับเนี่ยนะเรียกว่าทั้งกลิ่นสมุนไพรทั้งอะไรลงไปอยู่ในเอ่อผัด พริกเผาปลากระป๋องนะครับโอ้รสชาติเด็ดมากครับแล้วก็เราก็มาใส่เครื่องปรุงต่อนะครับเนี่ยมาใส่เครื่องเคียงต่อนะครับเนี่ยมีผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีฝรั่งนะใบมะกรูดนะครับอ่านี่ครับผักชีฝรั่งใบมะกรูดนะครับเราใส่เติมเข้าไปนะให้รสชาติหอมในความเป็นเอ่อของไทยๆนะครับ นะครับแล้วก็มีพริกเผานะครับพริกเผา พริกเผาที่เราจะมาใส่นะครับ ตักพริกเผานะครับเนี่ยพริกเผานะครับ พริกเผานะครับ ตักพริกเผาใส่นี่คือทีเด็ดของอ่าผัดพริกเผานะครับกับปลากระป๋องนะครับนี่ครับใส่พริกเผาไปนะช้อน
ช้อนหน่อยๆ
เอ่อ ช้อนหน่อยๆนะครับแล้วสีสันมันก็เอ่อจากส้มก็เป็นแดงเข้มสดน้ำมันก็มันน่าจะช่วยทำให้เอ่อเรียกว่าผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับรสชาติมีพริกไทยอ่อนเรียกว่าสมุนไพรเพียบเลยนะครับคนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็กะตามใจชอบแล้วเนี่ยครับผัดคลุกเคล้าไปนะครับโอ้โหกลิ่นหอมหวนชวนดมครับแซ่บเวอร์หลายนะครับ
ใส่ผงหน่อย
ฟินฟินมากๆแล้วก็มาใส่นะครับ
ผงดีนี่นะ
ผงปรุงนะครับผงปรุงหน่อยนะครับอ่าผงปรุงนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสชาติเด็ดกระตีนะครับ
น้ำปลาหน่อย
จากนั้นก็น้ำปลาครับเอ่อเรียกได้ว่าซอสฝาเขียวนะครับให้รสกลิ่นความซอสหอมลงมาหน่อยนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับน้ำปลาไทยนะครับนี่ครับอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อช่วยความหอมนะครับนี่ครับ แล้วก็ผัดนัวๆเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็เรียกว่าเด็ดสตีครับอ่าของการผัดน้ำพริกเผา พริกเผากับปลากระป๋องนะครับรสชาตินะแซ่บเวอร์แล้วเรียกว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยทานเลยครับลองทำสูตรนี้กินนะครับแล้วจะชอบรักนะครับกับเรียกว่าปลากระป๋องโอ้โหมันทำเลยที่สารพัดเรียกว่าแซ่บเวอร์เลยครับกับฝีมือการสรรสร้างครับของเชงครัวชาววังเจ้าเก่าเลยครับในการทำ พริกเผา นะครับ ผัดพริกเผาปลากระป๋องครับเสร็จแล้วก็ขึ้นบนจานเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ
จาน
นี่นะครับจานที่เราจะมาวางใส่กับพริกเผานะครับ กับพริกเผาผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับเรียกว่าโอ้โหสุดยอดของอาหารนะครับที่เจ๊เอ็งชาววังสรรสร้างมานะครับนี่นะครับ มาครับเสร็จเรียบร้อยครับลงบนจานแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับอือหือสวยงามเลยขนาดนี้ครับน่าทานเลยขนาดนี้โอ้โห ว้าวว้าวว้าว โอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับเรียกว่าเป็นผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับรสชาติเนี่ยกลิ่นหอมชวนดมนะครับเราก็มาโรยแต่งหน้าด้วยเลยครับใบมะกรูดนะครับที่เราสรรสร้างวางนะครับให้สวยงามให้ตัดสีเขียวกับสีแดงนะครับให้ออกมาสีสันนะครับเป็นอาหารไทยๆที่เรียกว่าสูตรนี้นะครับรับรองได้ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเพราะผัดปลากระป๋องพริกเผาแต่งหน้านะครับด้วยใบมะกรูดโรยหน้านะครับสีสันสีแดงสีเขียวพริกผักกวางนะครับบางรสงาบางหลังตานะคุณจะไม่หาทานคุณจะหาทานไม่ได้ที่ไหนนะครับเพราะว่า สูตรนี้นะครับเจ๊เอ็งชาววังจัดให้นะครับเป็นเมนูพิเศษสำหรับผัดพริกเผาปลากระป๋องครับรสชาติแซ่บเด็ดเวอร์หลายหาทานได้ที่ครัวออนไลน์ by Moody กับเจ๊เอ็งนะครับ อันมาแล้วครับวันนี้เมนูที่เจ๊เอ็งทำเสร็จเมื่อกี้เรียบร้อยครับที่เรียกว่าเป็นเมนูใหม่พิเศษคิดค้นใหม่ล่าสุดนะครับเรียกว่า ผัด ปลากระป๋องน้ำพริกเผานะครับรสชาติเครื่องเครื่องเคียงลงตัวเครื่องแกงครบทุกอย่างนะครับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมแดงนะครับโอ้น้ำพริกเผาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า ผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับโอ้โหรสชาติเนี่ยดูไปคล้ายๆเหมือนแบบผัดปูผงกะหรี่นะครับนี่นะครับมันจะสีสันมางดงามแล้วก็ลงตัวเลยด้วยใบ มะกรูดข้างบนนะครับโอ้โหเรียกว่าน่าทานมากครับกับที่เรียกว่าผัด พริกเผาปลากระป๋องก็เป็นเมนูใหม่ที่อยากให้เพื่อนๆลองนำไปทำกินกับที่บ้านนะครับระหว่างช่วงกักตัวโควิดนะจะรู้สึกว่ารสชาติโอ้ของปลากระป๋องมันทำได้หลายอย่างนะครับมันครับมาดูอ่าบนที่จะเรียกว่าลิ้มรสนะครับกับการทาน ผัด ปลากระป๋องนี่พวกเขาว่ามันจะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์หลายเด้อมาเลยครับ นี่ครับทานแต่ข้าวสวยร้อนๆครับ Moody เขากล้องเหมือนเดิมครับเพราะว่า Moody รักษาอนามัยครับแล้วกินข้าวกล้องครับนี่ครับอ่านี่ครับตักนะครับ นี่ครับมานะครับแล้วก็อาศัยพริกเลยนิดนึงนะพริกหนูสวนเลยหน้าหน่อยนะครับอ่ากับนะครับกับ อ่าพริกผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับ ข้าวเข้า มันกรุบกรับกรุบกรับนะครับเพราะว่ามันมีเครื่องเครื่องเครื่องสมุนไพรครับที่เราใส่ไปทั้งตะไคร้ทั้งใบมะกรูดทั้งกระเทียมทั้งหอมแดงอะไรเงี้ย มันพอเราทานเข้าไปนะครับกับพริกเผาเนี่ยครับกับตัวผัดปลากระป๋องเนี่ยมันจะกรุบกริบกรุบกริบแบบว่าเหมือนเรานุ่มๆนิ่มๆกับเขาเข้าไปในลิ้นนะครับมันจะกรุบกริบอร่อย แล้วความลงตัวของรสชาติของอาหารที่มัน มันจะฟินเวอร์มันจะอร่อยลงตัวนี่ครับ เนี่ยตักไปนะครับเป็นทั้งนี้ทั้งปลากระป๋องด้วยนะครับแล้วก็ทั้งเครื่องเคียงด้วยครับนี่นะครับ เปล่าๆก่อนต้องทานข้าวครับผมจะพอดีลงตัวครับ
Okay.
มันมีความหวานตัดนะครับความเค็มพอดีความเผ็ดของกำลัง ได้ แล้วไม่เป็นสมุนไพรที่แบบว่า เต็มตัวเลยครับกับการที่เราได้ทำผัดพริกเผาปลากระป๋องครับเพราะเนื้อปลากระป๋องเนี่ยมันจะแบบ พอแตะเข้ามันจะละลายครับนุ่มลิ้นมันละลายเหมือนกับ มันกลมกลืนในกับผัดพริกเผาด้วยครับรสชาติเนี่ยเด็ด สลัติเรียกว่าไม่ไม่แพ้กับอะไรเลยครับจากการได้ทานนะครับ ผัดพริกเผา น้ำพริกผัดพริกเผาปลากระป๋องครับ ยอดครับจริงๆครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆเห็นหมูที่ทาน ผัดพริกเผากระป๋องคงจะแบบ อยากจะทานบ้างใช่ไหมครับไม่ยากครับวิธีการทำก็เจ๊เองก็สรรหามาให้แล้วก็ไม่ทำไงนะครับและรับรองรสชาติเนี่ย เด็ดสระตีไม่แพ้เมนูอื่นนะครับเนี่ยทานแล้วอร่อยเรียกว่าอย่าง ผัดพริกเผาปลากระป๋องนะครับสามารถเก็บได้ในตู้เย็นนะครับถ้าทานไม่หมดนะครับเรียกว่าอร่อยฟินเวอร์เหมือนก็ได้กินน้ำพริกอะไรสักอย่างแบบไปอีกนานเลยครับเป็นน้ำพริกมันจะคล้ายๆเหมือนเอ่อ เหมือนแบบผัดพริกเผาอะไรต่างๆแต่ว่ามันเป็นเรียกว่าลงตัวที่มันเป็นปลากระป๋องนะครับรสชาติมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ความเป็นสมุนไพรเนี่ยนะครับลงตัวจริงนะครับเพื่อนครับ อยากให้เพื่อนๆได้ทำทานแล้วเพื่อนจะรู้สึกว่าโอ้โหเมนูใหม่ที่มันที่ Moody หาสรรหาให้เนี่ยมันถูกใจสะใจแค่ไหนครับที่เจ๊เองก็ทำให้นะครับนี่ครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆนะครับ รักชอบนะครับอยากดูเมนูใหม่ๆอะไรที่ Moody หาสรรหามาให้นะครับอย่าลืมกดนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือกดติดตามนะครับและ กด เป็นกำลังใจให้กับ Moody ในการที่จะทำรายการอาหารนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชิมลิ้มลองกันถึงบ้านเรียกว่าไม่ต้องออกไปไหนไกลไม่ต้องเปลืองตังค์มากมายไม่ต้องเข้าเราภัตตาคารทำเองกินเองที่บ้านครับรสชาติไม่แพ้ใครครับสุดยอดฝีมือของอาหารจานเด็ดจานด่วนนะครับ ที่ Moody หามาให้นะครับลองได้ว่าสะใจสะใจแซ่บหลายจริงๆครับกับการได้ทำอาหารกินที่บ้านพร้อมบรรยากาศความเป็นครอบครัวครับที่อบอุ่นกันได้ทำอาหารทานกันในครอบครัวมีคนเรารักคนที่รักคนที่เราคิดถึง
Okay.
คนที่ ได้ลิ้มรสอาหารเด็ดๆนี่ครับนี่ครับ พูดแล้วยังน้ำลายไหลต่อกับผัดปลากระป๋องพริกเผานะครับเนี่ยทานนี่นะครับนี่นะครับกับข้าวสวยร้อยนะครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ รายการนี้ จะอยู่ได้เพราะเพื่อนๆนะครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวหมดที่ทานต่อนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเมนูหน้า ที่มีอะไรมาฝากอีกกับการทำครัวออนไลน์ by Moody ครับไปที่ด้วยกันครับ